สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ พบกับตัวแผนเทรดทองคำประจำวันนะครับ วันนี้ก็วันที่ 30 สิงหาวันศุกร์เนาะ วันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ เราไปดูกันนะครับ indicator ใช้ตอนนี้เป็นของ Long Trade นะครับ Boost Capital One นะครับ เป็นตัวเดียวจบนะครับทำให้ช่วยวิเคราะห์แผนการเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปเมื่อวันที่ 9 เนาะ ตรงเนี้ยที่เราทำแผนเทรดไว้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าราคานะครับมันวิ่งเข้าโซน ที่ทิวให้ไว้นะครับ ก็คือเข้าไปโซน sell นะครับ แล้วก็โซน sell ที่ประมาณ 2528 มั้ง แล้วก็ตบกลับลงมานะครับ ตบกลับลงมาที่โซน buy โซน buy ตรงนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูว่า แผนเทรดจากนี้เราจะเล่นยังไงนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้ มันขึ้นไปนะครับ ตัวราคาทองคำจากเมื่อวานเนาะที่เราวิเคราะห์กันไปนะครับ ตัวราคาทองคำมันก็ ขยับขึ้นไปนะครับ ขยับขึ้นไปโซน sell นะครับ ก็คือขึ้นไปที่ 2528 นะครับแล้วก็มีการตบกลับลงมาที่โซน buy นะครับที่ 2513 คราวนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหลังจากนี้มันจะเล่นยังไงนะครับคราวนี้ทิวอยากให้ดูในส่วนของภาพเล็กก่อนนะครับ ภาพใหญ่ทิวดาวไว้เหมือนเดิมเนาะเพราะโครงสร้างยังไม่เปลี่ยนนะครับ คราวนี้กราฟฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือกราฟตัวทองคำนะครับ time frame 5 นาทีนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทองคำตรงเนี้ย มันก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เสียโครงสร้างนะครับของภาพใหญ่ใน time frame 5 นาทีครับ low มันก็ยังไม่ทำมันก็ยังยก low ขึ้นอยู่นะครับยังไม่ได้นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นเทรนของภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่ในกราฟ 5 นาทีนะ ที่ทิวตีไว้นะครับ แล้วก็มีเทรนที่เป็นเทรนเล็กในเทรนใหญ่อยู่ คราวนี้การเล่นของมันเนี่ยหนึ่งคืออาจจะเล่น side พักตัวแบบสามเหลี่ยมนะครับ ที่ทิวตีไปนะ สามเหลี่ยมตรงนี้ หรืออาจจะเล่นเคลื่อนตัวหลุดเทรนขาใหญ่ลงมา เราก็มาสร้างเทรนขาขึ้นในภาพใหญ่ แล้วก็มาสร้างเทรนขาลงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปนะครับ ตามโครงสร้าง กราฟ 5 นาทีนะครับของภาพใหญ่เนี่ยก็มีเป้าอยู่ 2526 2528 2538 ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจุดที่ถ้าเกิดหลุดเทรนมาเป็นโซน buy คือ 2512 2504 แล้วก็ 2500 นะครับอันนี้ก็เป็นภาพเล็กเนาะ ใครเทรดแบบเร็วๆก็แคปไว้นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูเนี้ยเห็นไหมฮะโซนที่เป็นโซน buy เนี่ยมันก็ยังคงใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกับภาพใหญ่อยู่นะครับแล้วก็ ทำตรงนี้ไว้นะครับส่วนตรงนี้เป็นกราฟ 30 นาทีนะครับ กราฟ 30 นาทีของทองคำก็ยังมีโซนใกล้เคียงกันนะครับ เพราะนั้นเราใช้ตัว time frame 5 นาทีนี่แหละในการวิเคราะห์ว่ามันจะเล่นหน้าไหนนะครับ ตามที่ทุตีกราฟไปเนาะ คราวนี้ ติวให้ไว้นิดนึงนะครับ กรณีที่ตัวทองคำนะครับ มันเบรกผ่าน บริเวณ high เดิมของมันนะครับ มันมีโอกาสที่จะไป 2531 2540 แล้วก็ 2546 นะครับจำเป้าตัวนี้ไว้หน่อยเนาะเผื่อราคาทองคำ คืนนี้มันทะลุขึ้นไปนะครับ ก็จะได้เห็นเป้ากันว่ามันมีโอกาสไปถึงระดับ Fibo ที่ 2531 2540 แล้วก็ 2546 นะอันนี้ก็เป็นแผนเทรดนะครับ โดยรวมของวันนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิวเนาะจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้เครื่องมือนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็เดี๋ยวเมเขาจะส่งวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งตรงนี้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ Indicator Long Trade Boost Capital One นะครับของ Longtrade Academy นะครับ Indicator ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ยังวิเคราะห์กราฟไม่เก่งนะครับยังตี โซนไม่เก่งนะครับตรงนี้ Indicator ตัวนี้จะบอกสัญญาณซื้อสัญญาณขายที่มี win rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับรวมถึงโซนที่แม่นยำนะเพราะว่าโซนที่เราตีเนี่ยถูกกลั่นกรองมาจากตัว Order Block ที่มี Fair Value Gap นะครับซึ่งจะเป็นโซนที่สำคัญนะครับในการ buy ในการ sell order นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่ารอช้านะครับท้าให้ลองจริงๆนะครับสามารถกดที่ลิงก์นะครับหรือสแกน QR Code มาได้นะครับหรือพิมพ์คำว่าสนใจนะครับตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ท่านได้เห็นสื่อโฆษณาตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินส่งข้อมูลเงื่อนไขให้นะครับอย่ารอช้านะครับรีบๆสแกนรีบๆกดกันเข้ามานะครับจำนวนจำกัด